สวัสดีครับผมพัดฟรีฟอร์มวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทสยามซิตี้จำกัดสาขาลำลูกกา
Wow.
ซึ่งเป็นบริษัทที่มียอดจำหน่ายรถยนต์ MU-X มากที่สุดในเมืองไทยถึง 3 ปีซ้อนและวันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมชม โชว์รูมที่นี่กันครับแล้วตอนนี้ผมจะพาไปเจอกับพี่เล็กครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำสาขาลำลูกกากันครับ สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เล็กผู้จัดการฝ่ายขายสาขาลำลูกกา
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวพี่เล็กจะพาเยี่ยมชมโชว์รูมทั้งหมดครับ
ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Isuzu สยามซิตี้ลำลูกกาคลองสี่นะครับที่นี่นะครับจะมีทั้งฝ่ายขายศูนย์บริการอู่ซ่อมตัวถังและสีนะครับที่นี่คือ one stop service เลยนะครับครบจบในที่เดียวเลยนะครับและที่นี่คือที่ที่ขายรถ MU-X อันดับหนึ่งของประเทศไทย 3 ปีซ้อนนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในโชว์รูมกันก่อนนะครับแต่ในระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศก่อนนะครับมาเลยครับผม
Wow.
นี่ครับ ในโชว์รูมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรถแต่งนะครับรถเดิมแทบจะไม่มีเลยนะครับ
อันนี้ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ปิกอัพหรือ MU-X นะครับล้อยางโช้คจัดส่งเนี่ยเราสามารถทำโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ตัวนี้แต่งอะไรบ้างครับพี่เล็ก
ตัวนี้ก็คือแต่งฝาคาร์บอนนะครับมอนซ่านะครับแล้วก็ล้อ เลนโซ่นะครับยาง Nitto 420 SD นะครับแล้วก็มีการจัดทรงยีราฟแคะนะครับหน้า2หลัง4แล้วก็
ครับ
ใส่ฝา ท้ายด้วยนะครับของมอนซ่านะครับ
ครับ สวยมากครับ
ครับผม
เป็นรถตัวที่โชว์ที่สวยมากเชิญท่านผู้ชมมาชมกันนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับเป็น MU-X 1.9 Ultimate สีแดง
แล้วก็ ครับ
S หน้านะครับเป็นตัวโปรโมชั่นของปี
ครับ
2023 นะครับออกรถ 240,000 บาทนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฝาคาร์บอน
ครับ
KM Racing นะครับ ล้อยางโช้คจัดทรงเรามีให้หมดเลยครับพร้อมกับแรปหลังคาอันนี้ก็จะเป็น ล้อเลนโซ่นะครับยางโตโย่ SG3 นะครับโช้ค Profender นะครับแล้วก็จะมีวัดบูทเม้งซังนะครับมีชายล่างมีครอบฝาท้ายมีครบเลยครับ
โอ้ คันนี้ก็สวยมากครับพี่เล็ก
ครับผม
ต้องชมครับคันนี้สุดยอดฝากระโปรงสวยมากแล้วคันนี้ครับพี่เล็ก
ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น MU-X ตัวปี 2025 นะครับเป็น 1.9 Active นะครับรถเดิมเราไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย
ครับ
คันนี้ใช้เงินออกรถก็คือ 130,000 บาท ผ่อน 16,700 บาทนะครับล้อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วยางเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับไฟตัดหมอกมีให้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าทำให้หมดเลยแล้วก็เบาะหนังด้วยนะครับ
ครับ 130,000ได้คันนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้คันนี้เลยครับเป็นโปรพร้อมแต่งก็คือดาวพร้อมแต่งออกรถไปได้เลยนะครับ
โอ้สวยมากครับ ครับ คันนี้สวยมากครับพี่เล็ก
ครับผม
ราคาไม่แพงด้วยครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นรถโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
มีแต่งชุดสเกิร์ตนะครับก็
ครับ
ล้อเวกนะครับยางโตโย่ RT นะครับโช้ค Profender นะครับสเกิร์ตรอบคัน
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีชุดสเกิร์ตหล่อๆนะครับจาก
ครับ ครับ
ค่ายฟรีฟอร์มมาแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินผ่านไปตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับ ครับทราบว่าของเรา ได้รับรางวัลถึง 3 ปีซ้อนครับ
ปี 2017 เนี่ยทั้งปิกอัพและมิวเนี่ยเราได้ที่ 1 ของประเทศไทยเลยนะครับตากล้อง
ครับ
pan มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปี 2017 นะครับแชมป์ยอดขายมิวอันดับ
ตั้งแต่ 2017
1 ของประเทศไทย ทั้งปิกอัพและก็มิวเลยนะครับปี 2018 ปี 2019 ปี 2020 ได้รางวัลติด top five ทั้งหมด ปี 2021 นี่นะครับนี่
ครับ
MU-X number one นะครับ 970 คันนะครับ อันดับ 1 ของประเทศไทย
ครับโอ้สุดยอดมากครับ
นะครับ ปี 2022 นะครับนี่อันดับ 1 ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน 1,634 คันนะครับ
โอ้โห ยอดขายสูงมากครับพี่เล็ก
แล้วก็ปี 2023 นะครับล่าสุดเลยนะครับก็คือ 1,600 คันนะครับอันดับ
โอ้โห
1 ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ครับ แล้วปีนี้แสดงว่าลุ้นแชมป์ต่อสิครับพี่เล็ก
ก็ลุ้นนะครับ 4 ปีซ้อนก็มีโอกาสนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้เดี๋ยวรอดู
ครับ
ปลายทางจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็รอวัดกันดูอีกทีว่าเป้าหมายเราก็คือที่ 1 ของประเทศไทย 4 ปีซ้อนนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องรับรองเลยนะครับ มาเลยครับมาด้วยกันนะครับ มีทั้งฝ่ายขายนะครับ
ครับ ส่วนตรงนี้ที่เราชมกันนี่เป็นโชว์รูมฝ่ายขายใช่ไหมครับ
ฝ่ายขายครับผม อันนี้คือห้องรับรองศูนย์บริการนะครับ
ครับ ห้องรับรองศูนย์บริการสำหรับลูกค้าใช่ไหมครับ ที่เอารถมา service
ใช่ครับ รับแจ้งซ่อมรับ service นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็น
ครับ
หน้าจอนะครับ ให้เห็นว่า
อ๋อ
นี่นะครับ
อยู่คิวที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
นี่ คิวที่เท่าไหร่ กำลังเตรียมการซ่อมกำลังซ่อมนะครับนี่
ครับ
แล้วก็นี่ห้องรับรองของเรานะครับ ไม่ใช่โรงแรมนะครับ แต่หรูหรามาก
โอ้หรูหรามากครับ
พาชมเลยนะครับ
มีโมเดลรถยนต์โชว์ด้วยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็
โอ้โห สวยมาก
ดูตรงนู้นนะครับ ดูห่างๆไกลๆนะครับนี่มีเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็ ไม่มีการเก็บเงิน ไม่มีการหยอดเหรียญนะครับ ก็คือพักผ่อนได้เลยก็คือ
อ๋อ ครับ
ถึงเวลารถเสร็จเจ้าหน้าที่จะเดินมาเรียกเลย
ครับ สำหรับลูกค้าหลายท่านด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เวลาเรามี จะต้องชาร์จแบตจะต้องมานั่งทำงานเราก็จะมี
อ๋อ
สามารถนั่งชาร์จแบตนั่งทำงานตรงนี้ได้เลยนะครับ
ได้หลายที่ชาร์จด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีมุม entertain นะครับ และที่สำคัญก็คือดูไกลๆตรงนั้นครับ
โอ้มุม entertain มีจอทีวี มีมุมกาแฟด้วยนะครับ
อาหารเครื่องดื่มบริการฟรี มีกาแฟต่อบิลบริการฟรีด้วยนะครับ
ครับ
นะครับผมก็
ที่นี่โชว์รูมใหญ่มากครับพี่เล็ก
ครับผมก็ภายใต้พื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่นะครับ
13 ไร่
ใช่ครับ แล้วก็จะมีข้างหลังเป็นอู่ซ่อมตัวถังและสีอีกนะครับ
ครับ อ๋อ มีทุกที่นี่ครบวงจรจริงๆครับโอ้
ใช่ครับที่นี่ครบจบในที่เดียวนะครับ ที่ Isuzu สยามซิตี้ลำลูกกาคลอง 4 เบอร์โทรนะครับ
ลำลูกกาครับ
02 994 5610 ถึง 9 นะครับ เราอยู่ติดถนนใหญ่ลำลูกกาคลอง 4 นะครับมาใกล้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
หากันได้ง่าย ๆเลย
ครับ เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
จะมาติดต่อฝ่ายขายหรือฝ่ายบริการได้ทั้งหมด
ยินดี ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจบตรงนี้นะครับ
ครับ
เราไปดูชุดแต่งหล่อๆจากฟรีฟอร์มนะครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
และก็ฮอตมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ครับ พี่เล็กครับทราบว่าตอนนี้รถยนต์อีซูซุของเรามีรุ่นใหม่ออกมาครับชื่อรุ่นอะไรครับ
ครับ ครับ ตัวนี้เป็น model year ปี 2025 นะครับชื่อ
ครับ
m i w e x The Next Peak นะครับและมันมีตั้งแต่รุ่น
อ๋อ
Active นะครับ Elegant Ultimate แล้วก็ Ultimate RS นะครับ
ครับ
ตัวที่ขายดีตอนนี้ก็คือรุ่น RS ซึ่งนะครับจริงๆมันหล่ออยู่แล้ว
ครับ
หล่อด้วยตัวของผลิตภัณฑ์ และก็มาพร้อมกับออปชันที่มันขายดี
ครับ
เนื่องจากว่าอย่างออปชันนี้นะครับก็คือมีพวงมาลัยไฟฟ้า
ครับ
กล้อง 360 องศา
ครับ
ระบบความปลอดภัยขั้นสุดก็คือเป็น ADAS ที่สมบูรณ์แบบ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ
ครับ
ซึ่งมันหล่ออยู่แล้ว แต่วันนี้มันน่าจะหล่อยิ่งขึ้น
อ๋อแสดงว่ามีความหล่อมากกว่าเดิม
คิดว่าน่าจะหล่อเพราะว่าถ้าอยู่ในมือของฟรีฟอร์มแล้วเนี่ย
ง่ายๆ ครับ ครับ
รถไม่หล่อเป็นไปไม่ได้
ครับ
วันนี้มีอะไรมาแต่งโชว์เพื่อที่จะให้เราจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าบ้างครับ
อ๋อมีหลายอย่างเลยครับพี่เล็กเดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน
ครับ ครับผมพาผมไปดูเลยครับ
ครับผม เชิญครับพี่เล็กครับเชิญครับ
ครับ ตัวนี้เป็น MU-X นะครับ RS The Next Peak นะครับ
เป็น ขับเป็นรถรุ่น RS
ครับ
ซึ่งทางค่ายอีซูซุ ทำรถได้สวยมากสำหรับรุ่นนี้ครับ
ครับผมก็คันนี้
และตอนนี้ขับ
เป็นขับเคลื่อน2ล้อเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ
ครับผม
แล้วก็รุ่น RS เนี่ยจะมีเครื่องยนต์เดียวก็คือ
ครับ
3,000 แล้วก็จะมีแยกเป็นขับเคลื่อน2ล้อกับขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นตัวท็อปด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับทีนี้
ครับ
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดิมๆมันหล่ออยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้มันหล่อมากขึ้นเพราะว่าโอ้โหดูปุ๊บแวบแรกเลยหล่อมากเลย
วันนี้ เสริมความหล่อ ครับ ครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่า ฟรีฟอร์มได้ทำอะไรให้รถคันนี้หล่อยิ่งขึ้นบ้างครับ
ทำอะไรไปบ้าง ได้ครับพี่เล็ก
เชิญเลยครับผม
สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรถ m ิ X รุ่น RS เรามาปรับโฉมใหม่ครับพี่เล็ก
ครับ ครับผม
เราใช้ชื่อของมันว่ารุ่น Apex ซึ่งงานทั้งหมดมีทั้งหมด
โอ้
25 ชิ้นสำหรับรุ่นนี้ใช่ครับนะฮะ
25ชิ้น ครับผมแล้วเรานับยังไงเริ่มจากชิ้นไหนครับ
ครับ เริ่มจากชิ้นนี้เลยครับซึ่งเป็นไฮไลท์เราใช้คอนเซปต์ของตัวรถชื่อว่า
ชิ้นแรก ครับผม
The Next Peak เข้ามาติดอยู่ในกระจังหน้าของตัวรถครับแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวซึ่งตัวรถเองมีตัดสีเขียวขลิบอยู่แล้วครับผมเป็น
ครับ โอ้ หล่อเลยนะ ครับผม ครับผมก็คือตัวนี้ RS ก็คือ Racing Sport
ใช่ครับ
สีเขียวก็คือตัวนี้สีเขียว Lime Lemon
ใช่ครับ
สวยมากเลยครับ
สวยมากครับตัวนี้แล้วก็ชิ้นที่2ครับเป็นสเกิร์ตชิ้นหน้า
ครับ ครับ
ยาวๆเลยครับพี่เล็กซึ่งเราไม่เน้นให้ชิ้นใหญ่มากเพื่อที่จะรักษาบุคลิกของตัวรถ
ครับผม โอ
ให้ยัง้ใช้งานและสวยงามได้เหมือนเดิมครับพี่
ดูเพียวและดูสปอร์ตเลยนะ
ใช่ครับดูสปอร์ตแล้วหรูหราด้วยครับ
ครับผม ครับ
แล้วชิ้นถัดไปครับพี่เล็กก็คือชิ้นนี้เลยครับเป็นไฟ
ครับ
ที่ซ่อนอยู่ใน แอโร่ของตัวรถ
โอ้โห
ซึ่งเราต่อเข้ากับไฟเลี้ยวของตัวรถครับ
ครับผม
โอเค โอเคซึ่งเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟฉุกเฉินหรือ
ครับ
ไฟเลี้ยวของตัวรถไฟก็จะวิ่ง เหมือนกับไฟของตัวรถครับพี่
ดูเท่ดูสปอร์ตเลยนะครับผม
อยู่ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยครับนะฮะ
หล่อมากเลยนะครับ
ครับ ไฟตัวนี้เราพัฒนาการขึ้น
ครับ
ภายใต้งานวิจัยและพัฒนาระบบไฟของเราซึ่งมีการรับประกันสินค้าอยู่ในตัวสินค้าด้วยครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ แล้วก็อีกชิ้นถัดไปครับ
ครับผม
เดิมทีชิ้นนี้เรามีมากับตัวรถอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
สำหรับรุ่น RS ครับพี่เราทำเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นคือชิ้นนี้ต่อที่ประตูเพื่อให้รับกับชิ้นนี้
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีคอนเซ็ปต์เหมือนด้านหน้าเหมือนกระจังหน้าก็คือ
ครับ
The Next Peak เป็นสีเขียวครับเพื่อให้ดูหรูหราและเสริมความหล่อขึ้นให้มากๆครับ
ดูหล่อขึ้นเลยนะครับ อ่าครับ
อีกชิ้นถัดไปครับชิ้นนี้มี
ครับ
12 ชิ้นครับพี่เล็กก็คือเบ้ามือจับประตู แล้วก็ครอบมือจับประตู
ก็คือเสริมแล้วก็เพิ่มความหล่อ
เพิ่มความหล่อเข้าไป
เพิ่มความหล่ออย่างเดียวไม่พอนะครับก็คือกันรอย
ครับ ใช่ครับ
เล็บมือหรือนิ้วมือด้วยเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้จริง ๆ แล้วจำเป็นต้องมีทุกคันครับ
ผิวรถจะได้ไม่เป็นรอยเนาะเพราะว่าบางทีคุณสุภาพสตรีนะครับเขามีเล็บ
ใช่ครับขี่รถจะได้ไม่เป็นรอย ครับ
ยาวๆเนาะ
ครับ
เวลาเปิดปุ๊บก็คือนิ้วอาจจะไปเกี่ยวอาจจะไปโดนได้อันนี้โปรเทคป้องกันได้ดีเลยนะ
ครับ ใช่ครับชิ้นนี้ป้องกันได้ดี และชิ้นถัดไปครับพี่เล็กก็คือกาบประตู
ครับ
ซึ่งเราออกแบบมาชิ้นไม่ใหญ่มากเพื่อให้ดูสปอร์ต
ครับ
แล้วก็ตัดกับสีตัวรถทำให้ชิ้นนี้โดดเด่นขึ้นนะฮะแล้วในขณะเดียวกันก็ดูพรีเมียมขึ้น
โอ้ดูสวยงาม ครับผม
ครับดูประตูไม่โล้นเกินไปแล้วดูดีขึ้นครับ
ครับ
แล้วชิ้นถัดไปที่เรามีก็คือคิ้วล้อทั้งหมดที่ตัวรถครับ
ครับ
ซึ่งเราทำให้เหมือนกับคิ้วล้อเดิมของรถทั้งหมดครับแม้แต่จุดเริ่มต้นกับจุดจบของชิ้นงาน
ครับผม ครับ
อ่าฮะทำให้เข้ารูปได้100%
ครับผม
ครับผม แล้วหลังจากนั้นชิ้นที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งชิ้นก็คือสเกิร์ตท้ายครับพี่เล็ก
ครับ อ๋อ
เราออกแบบท่อมาเป็นแบบใหม่ครับพี่เล็ก เป็นท่อลักษณะแปดเหลี่ยมท่อแฝดสี่ท่อ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นในส่วนของตัวสเกิร์ตท้ายเราก็ยังเจาะ
ครับผม
รู aerodynamic เพื่อให้
ครับ
match กับข้างหน้าของตัวรถครับทำให้ดู
โอ้
VIP และพรีเมียมขึ้นครับดูเท่มาก
ดูเท่เลยนะครับ แล้วตรงนี้อะไรครับผมตรงนี้
ตัวนี้สำคัญเลยครับพี่เล็ก
ครับ
ตัวนี้เรียกว่าไฟเสริมสำหรับที่จะเสริมต่อเข้ากับไฟเดิมของตัวรถ ซึ่งไฟเดิมของตัวรถถึงแค่ตรงนี้
อ๋อ มันจะจบแค่ตรงนี้แล้วก็จะมีต่อยาวตรงนี้เลย
ใช่ครับเราต่อคำว่า m ิ X Sport เข้าไป
ครับผม
ให้รับเดิมให้รับกับชิ้นเดิมของไฟรถครับผม
ครับ
และลูกค้าสามารถเลือกได้ 2 แบบด้วยครับพี่เล็กก็คือแบบที่เป็นตัวหนังสือ
ครับ
m ิ X แบบนี้หรือจะเป็นเส้นเส้นไฟเพื่อเชื่อมเลยก็ได้ครับในราคาที่เท่าๆกันไม่ต้องเพิ่มเงินให้ลูกค้าเลือกได้
ครับ อ๋อ เท่ากันเลยเนาะ
2 แบบ
โอ้แล้วนี่คาดเอวอะไรนะครับเนี่ย
ครับ อันเนี้ยอลังการเหมือนกันครับพี่เล็กอันนี้เป็นคาดเอวมีไฟสำหรับลูกค้าที่อยาก
ครับผม ครับ
เพิ่มความหล่อขึ้นจากตัวเสริมไฟข้างล่างแล้วสามารถติดชิ้นนี้ได้
ครับ
ซึ่งชิ้นนี้จะเป็นไฟเชื่อม
ครับ
ยาวของไฟท้าย
จริงๆไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะเสริมเพิ่มความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเวลารถ
ใช่ครับความปลอดภัยสำคัญ
มาจากข้างหลังเห็น
ครับ
ไฟตรงนี้อ้าวนี่มันตัวรถเนาะอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วอีกชิ้นหนึ่งครับเหนือกับความคาดไฟ
ครับ ข้างบนครับผม
ข้างบน เราเพิ่มสปอยเลอร์ชิ้นนี้เข้าไปอีกหนึ่งชิ้น
ครับ
ซึ่งเดิมๆสปอยเลอร์เราติดตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
เราติดเพิ่มเข้าไปชิ้นดำนี้ แล้วเพิ่มตรงนี้และตรงนี้มีไฟครับ อ่าฮะมีไฟด้วยเพื่อความปลอดภัยเหมือนที่พี่บอกเลยครับผมเป็นชิ้นนี้
อ๋อ มีไฟด้วยนะ โอเคครับ
เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟหรี่กลางคืนก็เห็นได้ยันไฟนี้ ไฟนี้ ไฟนี้
ครับแล้วตรงนี้มันมีกันรอยด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมซึ่งจะ match มีกันรอยด้วยครับชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญครับพี่เล็กเพราะเวลาลูกค้ายกของขึ้นรถรถจะได้ไม่เป็นรอยครับ
ครับ
ซึ่งชิ้นนี้จำเป็นต้องมี
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาบางคนเขามีกระเป๋าเนาะ
ชิ้นหนึ่ง ครับ
ลากมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปลอยตรงนี้
ครับใช่ครับใช่ครับข้างล่างนี่จะเป็นรอยหมดตัวนี้กันให้ครับ
กันรอยให้เลย โอ้
แล้วก็นี่คือ
หล่อเลยนะครับ
ชิ้นงานทั้งหมดที่เราทำในคอนเซปต์ของตัว Apex ซึ่งจะสามารถแต่งได้ทั้งรถรุ่น
ครับผม
RS และก็รถรุ่นอื่นๆด้วยเช่น
ครับ
Active Ultimate ครับสามารถแต่งให้เป็นแบบนี้ได้ทั้งหมดครับ
ก็คือว่าเดิมๆมันก็หล่ออยู่แล้ววันนี้นะครับฟรีฟอร์มมายกระดับรถ
ครับ ครับ
ให้หล่อยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ฟรีฟอร์มนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำนะครับของสเกิร์ตของเมืองไทยเวลามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็รีบออก
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับได้มีทางเลือกนะครับในการที่จะเลือกแต่งแล้วได้ข่าวว่าไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียวใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับยังมีแบบอื่นอีกสำหรับรถรุ่นที่ยังไม่อยากแต่งให้เป็นรถที่หล่อแบบนี้สามารถแต่งรถรุ่นธรรมดาครับพี่เล็กที่เป็นActive
ครับ ครับ
Ultimate แล้วก็รุ่นอื่นๆให้เป็นรุ่น
ครับ
RS ได้
อ๋อสุดยอดเลยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากนะครับ
ครับผม
อีซูซุสยามซิตี้นะครับและฟรีฟอร์มเนี่ยก็คือเป็นพันธมิตรในเรื่องของ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์แต่งรถยนต์นะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะซื้อรถ พร้อมชุดแต่งได้เลยเพราะเราสามารถวางบิลแล้วก็ผูกโปรโมชั่นไว้กับฟรีฟอร์มได้เลยก็ฝากอีซูซุสยามซิตี้ไปด้วยนะครับเบอร์โทร
ครับผม ใช่ครับ ครับ
02 994 5610-9 นะครับและฟรีฟอร์มครับฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำรถให้หล่อเป็นแบบนี้นะครับสนใจติดต่อได้ที่นี่ครับอีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขาครับแล้วก็สำหรับที่นี่ติดต่อได้ที่พี่เล็กได้เลยครับพี่
ครับผม ครับผม
ติดต่อเบอร์ 096-529-2529 ได้ 24 ชั่วโมงเลยครับพี่เล็ก
ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมีการอัปเดตนะครับในเรื่องของชุดแต่งจากฟรีฟอร์มนะครับและสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคร
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ับ